อ่ะก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนของเล่น ครั้งนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านนะครับ อ่ะ รู้จักกับพวกโต๊ะ พวกในห้อง lab นะครับ พวก lab table เนี่ยนะครับ ซึ่งจะเป็นอยู่ใน <coughs> อ่า เวอร์ชัน education เนี่ยนะครับ เวอร์ชันเพื่อการศึกษานะครับ เราก็สามารถเข้าไปเปิดนะครับใน ตั้งค่าเนี่ยนะครับ ได้นะครับ พอเราเข้าเปิดแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเจ้าตัวนี้มาให้นะครับ อ่ะ เห็นไหมนะครับ พวกตารางธาตุนะครับ อ่ะ ก็จะมี หนึ่งร้อยสิบแปด ตัวนะครับ เหมือนกับของจริงเลยนะครับ ก็คือทาง Minecraft เนี่ยนะครับ ก็ได้เอาโปรแกรมตัวนี้นะครับ เวอร์ชันเนี่ย เอาไปอยู่ในโรงเรียนมหาลัยนะครับ เอาไว้ให้ทุกคนได้ศึกษานะครับ คนที่สนใจเกี่ยวกับพวกธาตุต่างๆเนี่ยนะครับ พวกสาร พวกธาตุ พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะได้รู้ละเอียดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับ ตรงนี้เราเข้าใจแล้วนะครับ ว่ามันคือตารางธาตุนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ตัวนะครับ ก็จะแยกเป็นมีตั้งแต่อ่ะไฮโดรเจนเนี่ยนะครับ ฮีเลียม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โพแทสเซียม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาร์กอน อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ตัวนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับ มันก็ผสมกันได้เป็นสารนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่า อ่า มันต้องทำงาน อ่า มันต้องทำยังไงนะครับ อ่า พวกอุปกรณ์โต๊ะต่างๆเนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ตรงนี้นะครับ อ่า เริ่มจากโต๊ะตัวแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมา อ่า material เนี่ยนะครับ reducer อ่า มันก็จะทำงาน อ่า แยกพวกสารนะครับ อย่างเราเอาโซเดียมออกไซด์นะครับ ใส่ไปนะครับ เขาก็จะแยกมาว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาเจ้าสองตัวนี้นะครับ ไปคราฟในเนี้ยนะครับ ในเอ่อ ในเนี้ยนะครับ มันก็จะได้เป็นสารตัวนั้นขึ้นมานะครับ อ่ะ โต๊ะตัวที่สามเนี่ยนะครับ ชื่อว่า Compot Creator เนี่ยนะครับ Compot Creator เราก็วางมันไปนะครับ แบบนี้แบบนี้ อ่ะ สักครู่นะครับ อ่ะ รู้สึกจะเยอะไปนะฮะ สักครู่นะครับ อ๋อ ตรงนี้ต้องใช้สองตัวนะครับ อ่ะ ใช้ตัวนี้สองตัว แล้วก็ออกซิเจนตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ เข้าไปที่โต๊ะตัวที่สามเนี่ยนะครับ Compot Creator เอานี้ใส่ไปตัวนะครับ เอาตัวนี้ใส่ไปตัวหนึ่ง ออกซิเจนนะครับ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะได้โซเดียมออกมานะครับ อ่ะ ส่วนโต๊ะตัวที่สองเนี่ยนะครับ โต๊ะตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Lab Table นะครับ ก็คือโต๊ะที่เรา อ่า ใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ พวกถ้วยบีกเกอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปผสม เป็นพวก อ่า สิ่งต่างๆนะครับ อย่างเช่นปุ๋ย หรือว่า ระเบิดพวก ในเกมนะฮะ ระเบิดไอ้ ระเบิดหิมะเนี่ยนะครับ ก้อนๆเป็นหิมะ อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนอ่ะมันก็จะทำได้ หลายอย่างนะครับ แต่ตอนนี้ เขาได้ เปลี่ยนแปลงนะครับ มาทำได้ไม่กี่อย่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เข้าสู่เนื้อหาตรงนี้นะครับ ใน Lab Table เนี่ยนะครับ ก็คือแต่ก่อนมันจะมีน้ำยาฟอกขาวไว้นะครับ สูตรเนี่ยมันก็ต้องใช้น้ำนะครับ น้ำจริงๆเรามา ทำเอาก็ได้นะครับ อ่ะ เรามาปรุงในนี้นะครับ มันก็จะประกอบด้วย เอช ทู โอ นะครับ ไฮโดรเจนสอง ออกซิเจนหนึ่ง อ่ะ นี่นะครับ เราก็จะได้น้ำมา อ่ะ นะครับ ซึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำลองทำ ที่มันทำได้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ทำเป็น ปุ๋ยซุปเปอร์แล้วกันนะครับ ปุ๋ยซุปเปอร์ ก็คือเอาไว้ เร่ง พืชผลของเราที่ปลูกนะครับ มันจะโตไวขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ไปที่ Comport Creator เหมือนเดิมนะครับ แล้ว เราก็ มาเตรียมแอมโมเนียนะครับ แอมโมเนียอยู่นี่นะฮะ มีแอมโมเนียแล้วก็มีฟอสฟอรัสนะครับ ฟอสฟอรัส ตัวที่สิบห้านะฮะ อ่ะ ส่วนผสมก็คือแอมโมเนียหนึ่งฟอสฟอรัสหนึ่งนะครับ อ่ะ แต่ไอตรงเนี้ยนะฮะ มันถ้าเราถ้าเราจะ มีการคาพวก สารประกอบเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในขวดนะครับ เราจะใช้ เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับ Comport เนี่ยไม่ได้ เราต้องเราต้องใช้ Lab Table เท่านั้นนะครับ อ่ะ มันก็ต้องมีแอมโมเนียนะครับหนึ่ง ฟอสฟอรัสหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วก็กดนี้นะครับ ผสมเนี่ย combine นะครับ รวม นะครับ อ่ะ เห็นไหมนะครับ เราก็จะได้ ปุ๋ยนะครับ อืม ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรา อ่ะ ถามว่าไอ้โต๊ะเนี่ยเอามาจากไหนนะครับ กดเข้ามา ที่ ที่นี่นะครับ เนี่ย ไอ้ ไอ้ตรงรูปเตียงนะครับ มันอยู่สุดท้ายแล้ว แต่เราต้องไปเปิด อ่า ในตั้งค่าก่อนนะครับ เวอร์ชันเนี้ย เนี่ยนะครับ มันอยู่นี่เลย สี่อัน เอาไปให้หมดนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับ พวกสารประกอบต่างๆ ถามว่า เราอยากจะรู้ว่า ไอแอมโมเนียประกอบด้วยอะไรครับ เราก็ไม่แยกแอมโมเนียนะฮะ อ่ะ อ่าอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้ผิดนะครับ กดออกแล้วนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ ประกอบด้วยเนี่ยครับ ไนโตรเจน กับ อ่า ไฮโดรเจนสามเนี่ยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็ได้แอมโมเนียนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตไอ้ปุ๋ยนี้ให้ดูนะครับ อ่ะ กับ เมล็ดพืชแล้วกันนะ เอาเป็น ต้นข้าวสาลีแล้วกันนะครับ อ่ะ แต่ผมลืมอย่างหนึ่ง อุปกรณ์ทำมาหากินนะครับ เอา ต้องใช้นี่นะครับ ใช้จอบนะครับ พรวนไป แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็ปุ๋ยเราเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป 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 เห็นไหม เห็นไหม ขึ้นแรงเห็นไหม ใส่เข้าไป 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 อารมณ์เหมือนเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับ เห็นไหม ขึ้นเลย เห็นไหมครับ ปกติเนี่ย กว่าจะขึ้นเนี่ยนะครับ นานนะครับ เห็นไหม อ่า อันนี้ก็จะเป็น ข้อดีของไอ้ปุ๋ยเนี่ยนะครับ ซึ่ง ซึ่งมันก็หา หาไม่ได้ เราต้องทำขึ้นมาเองนะครับ นึกออกไหมเนี่ยนะครับ ประโยชน์ของ เจ้าตัวพวกนี้นะครับ อ่ะ แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักโต๊ะตัวสุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปเข้า สู่ว่าให้มันนอกจากไอ้ปุ๋ยซูเปอร์แล้วเนี่ย มันทำอะไรได้อีกนะครับ ก็คือโต๊ะตัวนี้นะครับ โต๊ะตัวสุดท้ายนะครับ อ่ะ ซึ่ง อ่า หน้าตามันก็จะแบบนี้นะครับ อ่า มันก็คือ element con อ่า อ่า structure นะครับ element constructor ก็คือเป็นกล้อง เหมือนกล้องจุลทรรศน์เนี่ยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะส่องอะตอมเนี่ย มันต้องต้องใช้กล้องอิเล็กตรอนนะครับ ฉายรังสีอิเล็กตรอน ให้มันเกิดเหมือนกับ spark นะครับ เหมือนกับฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ ตอนที่อิเล็กตรอนมันมันมันมีผลผลกับไอ้แสงเนี่ยนะครับ เขาก็จะเก็บภาพเอาไว้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งเราก็อยากจะดูว่าฟอสฟอรัสเนี่ยนะครับ มันประกอบด้วยอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับก็คืออะตอม อะตอมคือสิ่งมีชีวิตทรงกลมเนี่ยนะครับ ซึ่งข้างในอะตอมมันก็จะประกอบด้วย เหมือนกับคนเนี่ยนะครับ อ่า มีอวัยวะภายในนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวอะตอมเนี่ย ภายนอกมันเป็นทรงกลมใช่ไหม ภายในนะครับ มันก็จะมีอวัยวะนะครับ ซึ่งก็คืออ่านิวเคลียสนะครับ ซึ่งไอ้นิวเคลียสเนี่ย มันจะประกอบด้วยโปรตอนกับนิวตรอนนะครับ มันจะจะจับตัวกันนะครับ แต่ละธาตุจะมีมากน้อยไม่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือประจุไฟฟ้าอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งมันจะจับตัวกับไอ้เจ้าตัวนิวตรอนกับโปรตอนเนี่ยนะครับซึ่งก็มีประจุบวกอะไรอย่างเงี้ยครับ จับเป็นรูปแบบของไฟฟ้านะครับ สนามแม่เหล็ก อันนี้ก็คือแล้วนอกจากจำนวนโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนจะไม่เท่ากันแล้วนะครับ มันก็มีสถานะหน้าตาไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เหมือนกับแร่อะไรที่เราเห็นเนี่ยนะครับหยกก็จะเป็นสีหนึ่งนะฮะในในหยกที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันก็จะมีส่วนนู่นนี่นั่นประกอบเนี่ยนะครับอืมอย่างเพชรจะเป็นคาร์บอนอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้อ่ะเราก็มาดูเนี่ยนะครับ อันนี้เขาก็จะเหมือนกับเราส่องดูนะครับว่าโปรตอนมันประกอบด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับ มีโปรมีโปรตอนสิบห้าตัวนะนะครับ นิวตรอนสิบหกตัว อิเล็กตรอนสิบห้าตัวก็ลองนับดูนะครับ ว่าจริงไหมนะครับ อันนี้เขาก็จะแทนสีเนี่ยนะครับ ว่าว่าเป็นว่าเป็นสีอะไรนะครับอืมเห็นไหมนะฮะประมาณนี้ ซึ่งไอเนี้ย เราสามารถ ดูได้เลยว่า มันคือธาตุอะไรนะครับ การจับตัวแบบนี้ หรือว่าเป็นเป็นธาตุใหม่ถ้าอันนี้อันนี้จะเป็นเหมือนกับธาตุตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เอาเรามาดูเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้ ฮะมันก็ มีหน้าตาแบบนี้นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ มันก็สามารถ สร้างความรู้ให้เราได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมา ที่ โต๊ะ แลบก่อนนะครับ ตัวที่สองเนี่ยนะครับอ่ะ ตอนนี้เราได้ปุ๋ยซุปเปอร์แล้วนะครับอ่ะอันนี้นะ เดี๋ยวเรามา ทำระเบิดน้ำแข็งนะครับอืมอีกหนึ่งอย่าง ระเบิดน้ำแข็งเนี่ยนะครับ มันก็จะประกอบด้วยโซเดียม อะซิเตนเนี่ยนะครับ คูณสี่นะครับ โซเดียมอะซิเตนจะเป็นเป็นสารประกอบนะครับโซเดียมอะซิเตน โซเดียมเนี่ยนะครับ ขวดนี้นะ อ่ะ มีโซเดียมอะซิเตนคูณสี่นะครับ หนึ่ง สองสามสี่ แล้วก็รวมนะครับผสม ปึ้ม อ่ะอยู่ไหนแล้วล่ะ เอาใหม่ครับหนึ่ง สองสามสี่ อ๋อนี่ไงอยู่มาเข้าเข้ามาอยู่ในในคลังเรานะครับเนี่ย ปึ้ม อ่ะ มันก็จะ เอาไว้ปานะครับ ปาใส่น้ำมันก็เป็นน้ำปาใส่คนอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นระเบิดน้ำแข็งในตำนานนะฮะ แล้วต่อไป จริงๆมันจะมีอยู่สี่อย่างนะครับที่ที่ที่ ที่เขาทำเป็นแบบเป็นเมนหลักเนี่ยนะครับในในสมัยก่อนเนี่ย ตอนนี้มันทำได้แค่สองอย่างนี้แหละนะครับ แต่อีกสองอย่างผมจะทำให้ดูนะครับ เผื่อวันไหนวันหนึ่งมันกลับมาใช้ได้นะครับ น้ำยาฟอกขาวเนี่ยนะครับมันก็จะประกอบด้วย น้ำคูณสามนะครับโซเดียม ไฮโปคลอไรด์คูณสามนะครับอ่ะ น้ำคูณสาม หนึ่ง สอง สาม โซเดียม ไฮโปคลอไรด์ โซเดียม ออกอันนี้ไม่ใช่อันนี้ออกไซด์ อ๋อ อ่าเดี๋ยวผมไปหาโซเดียมอันนี้กันนะครับ อ่า ไฮโปคลอไรด์ อ่าเนี่ยนะครับ ไฮโปคลอไรด์ อ่ะ น้ำคูณสามนะฮะ โซเดียม ไฮโปคลอไรด์ อ๋อโซเดียมหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่นะครับ อ่ะรวมนะครับ ปึ้ม มันกลายเป็นแบบนี้นะฮะคือตอนนี้ มัน มันกลายเป็นแบบ เป็นสูตรผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้ำยาฟอกขาวเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูบล็อกความร้อนนะครับบล็อกความร้อน เดี๋ยวรอมันมันดับสักครู่นะครับ บล็อกความร้อนเนี่ยนะครับก็จะมีเหล็กนะครับเหล็ก อ่า ยี่สิบหกนี่นะครับ ถ้าตัวที่ยี่สิบหกแล้วก็น้ำ หนึ่ง น้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไอ้ถ่านนะครับ เอาใหม่ เหล็ก หนึ่ง น้ำหนึ่ง ถ่านหนึ่ง แล้วก็เกลือหนึ่งนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นแค่ถ่านนะครับ อ่า ถ้าเป็นแต่ก่อนมันก็จะได้บล็อกความร้อนขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวของ อ่า เจ้าตัว Lab Table นะครับ ก็จะมี โต๊ะอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะครับ ที่ เราจะต้องทำความ รู้จักเอาไว้นะครับ ก็ไม่เสียหายนะครับ เผื่อวันไหนวันหนึ่งเราอยากจะเล่นขึ้นมานะครับ อยากจะใช้งาน ก็จะมี Element Constructor นะครับ Compost Creator นะครับ แล้วก็มี Lab Table แล้วก็มี อ่า Material Reducer นะครับ Material Reducer ก็ทั้งทั้งสี่ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็จบจากลากันไปนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ อันนี้ก็อยู่ใน NASA นะครับ นี่จะเป็น โซน ห้อง lab นะครับ ห้อง วิจัยเคมีนะครับ พวกอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ นี่ก็ จบจากลาไปนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นี้ก็บ๊ายบายครับ